หมาด้วยนะคะ ถ้าดูแลไม่ดีนะคะ ก็จะเป็นอาการป่วยได้นะคะ พอน้องหมาป่วยสิ่งที่จะตามมากับมนุษย์แม่อย่างพวกเราก็คือเสียเงินเสียทองกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับน้องหมานะคะ ที่อายุไม่เยอะก็ต้องดูแลล่ะค่ะ เพราะว่าหมาเขาก็ไม่รู้นะว่าเย็นหนาวเป็นยังไงอะนะคะ ส่วนหมาอายุเยอะก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็ต้องบอกรักกันทุกวันนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อกำลังเอารถนะคะ ไปซ่อมนะคะ เพื่อที่จะเอาไม่ใช่ต้องว่าไปซ่อมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ป๋าเอารถไปนะคะ ไปเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะกลับกระบี่กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็บอกรักพี่แสบทุกวันเนาะอ๋อพ่อไปไหน นะคะ ก็แม่ก็นวดท้องให้นะคะ พอทานเสร็จนะคะ ก็พยายามนวดท้อง นวดขานวดอะไรอย่างเงี้ยให้นะคะ เนื่องจากเป็นหมาแก่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาการอย่างนี้นะคะ ก็คือจะทำให้ปวดข้อก็ประคบกันไปเรื่อยนะคะ รวมถึงกินยาแก้ข้ออะไรพวกนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายพี่แสบได้นะ พี่แสบอื้อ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 เพราะจะตามพ่อ ตามไม่ได้ ไปอู่ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่ต้องมาอื้ออ้ออื้อ โกรธ อย่าโวยวาย น้องไปไม่ได้กับป๊าป๊า เขาไม่ให้หมาเข้าอู่ เขาไม่ให้หมาเข้าอู่ พี่แสบนอนดีๆเลย อย่าโกรธ ป๊าป๊าไปทำรถ เดี๋ยวเราต้องกลับใต้กันแล้วนะ หนาวไหมเนี่ย เท้าเย็นนะคะ ก็พยายามห่มผ้าดูแลเขาหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนกระทันหัน คนเราก็ไม่สบายเหมือนกันแหละนะคะ น้องหมาก็เหมือนกันนะคะ โวยวาย อย่าโวยวายนะ ตีนะ ตีนะ นั่ง ตี นะคะ คืออันนี้คืออาการโกรธ ตามพ่อฉุนไม่ให้ไปนะคะ มีใครแบบสารพัดพิษแบบพี่แสบบ้างนะคะ ต้องนวดกันไปสักพักอะนะคะ เพราะเหมือนคนแก่ตามข้องตามข้อเขาจะปวดนะคะ ก็นวดไปนะคะ สักพักก็ ทำให้เขาหลับ พอเขาหลับแล้วเราก็ถึงไปทำงานบ้านได้นะคะ วัด อ้วนดื้อดื้อดื้อ บอกใครยังว่าอ้วนดื้อ เขารู้กันทั่วแล้วว่าแสบดื้อ อากาศเปลี่ยนนะคะ กรุงเทพมหานครคือหนาวมาก เมื่อเช้า 20 องศาได้เมื่อตื่นมานะคะ แล้วก็ฝนตกนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม ฟาร์ม หลายหลายคนบอกพี่แสบน่ารัก พี่แสบไม่ดื้อ นี่เลยแหละค่ะ ตัวดื้อเลย ถ้าไม่นวดหลังให้นี่คือแบบ อาละวาดเลยนะคะ นี่นะคะ พ่อไม่อยู่นะคะ เพราะพ่อต้องไปเตรียมรถนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับใต้กัน นะคะ ก็ต้องคอยแบบอืออื้ออืออื้อนอนได้แล้วลูก จ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องพลิกด้านอีกด้านหนึ่งของพี่แสบนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณแม่ใช้กับพี่แสบก็จะมารีวิวนะคะ จากการใช้จริงนะ บางยี่ห้อหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ